ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับครับมื้อนี้ก็บ่าวโชคก็ว่าจะมารดน้ำนะครับก็เลย ใส่จุลินทรีย์จักหน่อยพี่น้อง อ่าพอได้มีจุลินทรีย์นะครับ โอ่งนี่ก็ประมาณ น่าจะประมาณพันลิตรนะครับพี่น้อง กินกับบ่ต้องเว้าถึงนะครับ ครับก็ใส่รถประมาณสองสามมือนะครับพี่น้อง รถประมาณมือสองมือกับเบิดแล้วครับ น้ำ รถเช้าเย็นครับก็สำหรับมะเขือนะครับที่บ่าวโชคได้ปลูกไว้นะครับ ก็ช่วงแรกกับท่านได้ตัดใบหลายนะครับพี่น้องอ่าหลังจากที่ตัดใบ ตัดใบแบบว่าตัดออกหลายๆเลยนะครับแบบให้เพิ่นโล่งเลยนะครับข้างล่าง ก็ปรากฏว่าก็มีหน่วยหลายอยู่ครับพี่น้องอ่านี่ครับ หน่วยก็ติดดีอยู่ครับแต่ละต้นก็ นี่ครับจะติดไล่มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ครับต้นน้อยๆนี่ก็มีครับเนี่ย ต้นน้อยกว่าหมู่ก็ ติดหน่วยคือกันแหละครับ ครับบ่าวโชคตัดแต่งมาได้ เกือบเบิดแล้วครับตัดแต่งมาได้ประมาณ ห้าสิบต้นแล้วนะครับ อ่านี่ครับ ปลูกไว้กินเองพี่น้อง ถ้ามีหลายเฮาก็จังค่อยขายนะครับ เมื่อวานนี่ก็เอาไปเก็บใส่แกงนะครับ แกงใส่บะเขือใส่ถั่วนะครับใส่กะทิครับพี่น้อง เป็นคล้ายๆแกงพะแนงนะครับแกงพะแนงล่ะครับแต่ว่า ใส่บะเขือกับถั่วนะครับแล้วก็ใส่หมู กับพ่อได้กินพี่น้อง นะครับ อ่านี่ครับก็ติดมาเรื่อยๆอยู่ หลังจากที่ ได้ทำการเด็ดนะครับ เผิงก็ทำงานอยู่พี่น้องมีเผิงไม่ยังผสมเกสรดีอยู่ครับ ก็สิ่งที่บ่าวโชคผิดพลาดไปนะครับก็คือ ก็บ่ถือว่าผิดพลาดหรอกครับแต่ว่าผมบ่าวโชคก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าตอนที่ปลูกเนี่ยปลูกที่นะครับ เนื่องจากว่าบ่าวโชคสั่ง ก็เนื่องจากว่าบ่าวโชคสั่งเบี้ยเพิ่นนะครับเบี้ยเพิ่นจะขายแบบเป็นถาดครับถาดละร้อยเนาะ แต่ว่าพื้นที่ของบ่าวโชคก็มีอยู่ซ้ำนี่นะครับพี่น้อง บ่าวโชคก็เลยต้องปลูกให้เบิดนะครับ ก็เลยจะที่ไปน้อยนึงครับอันนี้ครับระยะ อันนี้ครับระยะห่างกับประมาณห้าสิบเซนเองนะครับ ห้าสิบหกสิบนี่แหละครับ ก็บะเขือนี่ก็ เวลาบะเขือเวลาเพิ่นใหญ่เนาะครับเนาะ อ่าเพิ่นก็ แตกแขนงดีครับ การบริหารจัดการนะครับ การดูแลนี่จะยากนะครับจะเข้ายากครับ จะเข้าไปดูแลยากเลยนะครับ ครับมองนี้เดี๋ยวบ่าวโชคจะครับมองนี้เดี๋ยวบ่าวโชคจะตัดแต่งนะครับอ่าเมื่อวานนี่ตัดแต่งบ่ทันแล้วนะครับ นี่ครับตัดแต่งออกพี่น้องให้โล่งๆนะครับ อ่าพี่น้องเพิ่นก็บอกมานะครับ นะครับเอาให้โล่งๆเลยพี่น้อง ก็มีหน่วยเบิดสุต้นนะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าตัดแต่งใบก็ ออกหลายๆก็ น่าจะติดหลายกว่านี้นะครับพี่น้อง คิดว่าจังสั่นนะครับ นี่ครับแต่ละต้นก็มีอยู่ครับประมาณสี่หน่วย แต่ละต้นก็สามหน่วยสี่หน่วย ครับ ก็พอได้พี่น้อง ก็วิธีการก็ได้มาจากพี่ๆน้องๆล่ะครับคือเพิ่นเคยเฮ็ดนะครับ เพิ่นเคยเฮ็ดหรือว่าเพิ่นอาจจะรู้มานะครับเพิ่นก็เอามาแนะนำนะครับสิ่งใดดีๆบ่าวโชคก็ เอามาปรับปรุงกับสวนเจ้าของนะครับจากบ่าวโชคก็เป็นมือใหม่นะครับพี่น้องมือใหม่ มือใหม่ในการเฮ็ดเกษตรนะครับ บ่าวโชคบ่เคยมีที่มีทางนะครับในการทำมาหากินนะครับ เป็น เป็นว่าง่ายๆแต่ก่อนก็เป็นหนุ่มโรงงานนะครับประมาณนั้นแหละเฮ็ดแต่งานโรงงานเนาะ ไปอิสราเอลก็ไปด้วยความจำเป็นนะครับ นะครับบ่าวโชคเบื้องแล้วก็ดีอยู่ครับเนี่ย อันนี้ครับตัดแต่งออกก็ติดหน่วยดีได้ครับ หน่วยนี้ต้นนี้ก็หลายหน่วยอยู่ครับ สี่หาหน่วย อ่าต้นนี้ก็สามสี่ ติดดีอยู่ครับ หลังจากที่แต่ง ก็ต่อไปก็น่าจะดีไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง นะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่านี่ครับ ก็จะมีนี่ครับดอกทุกคอเลยครับเนี่ยครับ ทุกแขนงก็จะมีดอกเบิดสู่ดอกนะครับ อันนี้ก็เตรียมเตรียมจะเป็นหน่วยแล้วนะครับเนี่ย สวนมะเขือ ก็อย่าปลูกที่ก็แล้วกันนะครับ พี่น้องดูแลยากพี่น้อง อ่าโอเค อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีครับ ไปโรงเรียนที่บ้านเนี่ย
จ้า
เอาเอาดอกกุหลาบไปให้ผู้ใดก่อนนะ
ให้คู่
ฮะ
ให้คู่
เอาเอาให้ครู่ แม่นบ่ล่ะ มีผู้บ่าวไป จะท่านมีเด้อเด็กหน่อยอยู่ <laughs>
ให้คุณครู
แม่นบ่
สอบ
อ่าอ่ามื้อนี้สอบติ
จ้า
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์สอบ
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบว้ายคือว่าจังสั่นเนาะบัดนี้โอ้แย่อยู่ ว่าห้าสิบห้าสิบพี่น้อง นักเรียนจังได้สอบห้าสิบห้าสิบ กาเดาเลยบ่ครับหรือจังได อ่านี่ครับพี่น้อง กาดกใส่ได้อยู่ครับกาเดี๋ยวจะแต่งกิ่งอีกจังหน่อยครับพี่น้องครับแต่งกิ่ง กาเดี๋ยวไปส่งโอปอไปโรงเรียนก่อนครับพี่น้องครับส่งโอปอไปโรงเรียนก่อน กาเดี๋ยวจะมาตัดแต่งใหม่ครับ อ่าตัดแต่งฟังปุ่นพี่น้องบ่ทันได้เฮ็ด อ่าฟังนี้ฟังนี้แล้วเบิดแล้วนะครับ ก็เหลืออยู่น้อยเดียวพี่น้องจะแล้วนะครับ ในการตัดแต่งกับตัดแต่งให้โล่งแบบนี้แหละครับ อ่านี่ครับ บองนี้บ่าวโชคก็จะใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วนะครับเมื่อวานนี่ ใส่ไปแล้วบ่าวโชคก็ต้องมาลดน้ำนะครับบ่าวโชคผสมจุลินทรีย์ไปแล้วนะครับ เวลาเขาลดไปแล้วก็ ก็จะได้ย่อยปุ๋ยไปใส่ง่ายๆเนาะครับเนาะอันนี้ครับ
สวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีครับไปส่งนักเรียนก่อนครับเดี๋ยวมาเฮ็ด อ่ามาตัดแต่งต่อพี่น้อง ครับก็ไปส่งนักเรียนมาแล้วครับพี่น้อง ตัดแต่งกับใส่กรรไกรแล้วครับพี่น้อง บ่าวโชคปลูกที่ก็จะบ่ จะบ่เอาแหนงหลายนะครับพี่น้อง อันนี้ครับแหนงเกิดออกมาเนี่ยก็มีมีดอกนะครับนี่ครับ มีดอกติดแล้ว ครับตัดใบ ตัดใบออกเยอะๆ นี่ครับ การเก็บหน่วยกับบ่าวโชคก็ใส่ มือเด็ดเอานะครับซึ่งก็บ่ดีนะครับพี่น้อง เก็บหน่วยก็ใส่กรรไกรตัดเอาจะดี พี่น้องเพิ่นก็ว่ามานะครับ แนะนำมา ใส่กรรไกรในการเก็บไอ้ในการเก็บนะครับ ตัดออกพี่น้อง ครับก็แต่งประมาณนี้พี่น้อง ก็หน่วยหลายอยู่ครับ สี่หน่วยห้าหน่วยครับต้นหนึ่ง นี่ครับหลังจากแต่งกับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เพิ่นก็เป็นหน่วยอยู่หรอกครับ บุกที่ก็เป็นหน่วยอยู่แต่ว่าการดูแลจัดการมันก็จะยากนะครับ เนื่องจากว่ามันเขา เขาออกยากนะครับ แล้วก็ถ้า ปลูกห่างกว่านี้ก็ ลูกเพิ่นก็น่าจะดกกว่านี้นะครับคิดว่านะครับพี่น้อง ก็ตัดแต่งออกก็ โป่งกว่าเก่านะครับ ก็ใบบ่หลายครับ ก็ต่อไปก็น่าจะออกหน่วยหลายกว่าเก่านะครับพี่น้อง ครับก็เช้านี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ มาดูแลต้นมะเขือนะครับ ก็อย่าเฮ็ดคือบ่าวโชคนะครับถ้าผู้ใดจะปลูกแบบ เพื่อจำหน่าย หรือว่าปลูกหลายๆนะครับเป็นไร่สองไร่สามไร่นะครับก็คือ ปลูกระยะห่างจากหนึ่งเมตรนะครับขั้นต่ำ ของบ่าวโชคนี่ ทีโพดนะครับพี่น้อง ก็สำนีบ่าวโชคก็พอใจนะครับเป็นการปลูกครั้งแรกนะครับพี่น้อง ปลูกสักระยะห่างต่อต้นนะครับหนึ่งเมตรขั้นต่ำนะครับระยะระยะแถวก็ประมาณสองเมตรสองเมตรก็ดีพี่น้อง จะได้เดินง่ายๆนะครับย่างง่ายๆสองเมตรครึ่งก็ดีครับ สองเมตรครึ่ง แต่ละแถวนะครับถ้าบ่ได้มีเนื้อที่หลายนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับจากสาวเขียวกับล่างถ้วยอยู่ครับพี่น้องครับครับ ขอบคุณครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง